เดี๋ยวหลับแป๊บนึงครับ สวัสดีครับ เป็นไงครับ ถามไทยกันหลังมือหอยออกนะครับเนาะ เดี๋ยว มันคือส่งมืดๆเนาะ มืดๆจังสิเนาะ กล้องตัวนี้บ่แจ้งเว้ย มืดๆเว้ย มีแจ้งบ่ อ้าว บ่แจ้งบ่แจ้งไปอยู่ไสเนาะไปแจ้ง อยู่นี่นะเว้ย อ้าวคือบ่แจ้ง เฮ็ดจังใดล่ะ <laughs> คือมืดแท้ล่ะอ้าว บ่แจ้งก็สร้างหัวมันจังซี่เนาะครับเนาะ ถามไทยมือวันหวยออกนะครับเนาะเป็นจังไดโชคดีบ่ครับผู้ใดติดตามคลิปเอาไว้ เข้ามากะ ติดตามไม่เลยกะคือสิโชคดีกันทุกคนดอกครับเนาะ ถึงพ่อไว้กะบอกว่าพ่อไว้บ่ได้บ้าเด้อครับเด้อพ่อไว้ไปเฮ็ดคลิปนะ พ่อไว้ไปแบบเฮาไปเอาแบบเนื้อๆคันไปคนหลายๆหั่น พ่อไว้ก็ไปนำได้อยู่แต่ว่าหั่งพ่อไว้หั่งคิดว่าบ่อยากไปช่วงนี้มันคนหลายเนาะมันบ่มัก ใจบ่มักปานใด เดี๋ยว อ่ะต่อครับ สวัสดีอีกทีนึงครับ ซ้ำ <laughs> ก็คือสิมีคนติดตามพ่อไว้ไปก็คือสิโชคดีกันทุกคนนี่หรอกครับเนาะ คือของพ่อไหวแล้วหันก็ เคยบอกไว้อยู่ครับบอกไว้ทุกคนอยู่ครับบอกไว้ทุกอันอยู่ครับว่าพ่อไหวไปเฮ็ดไสพ่อไหวบ่ได้บ้าแต่ว่าพ่อไหวมักไปผู้เดียว เฮามี สมาธิครับการไปผู้เดียวสิมีสมาธิแต่ว่ามันก็ บ่มีคนติดตามพ่อไหวหลายนะครับบอกง่ายๆมีคนติดตามพ่อไหวหลายนะครับเนาะ ผู้เขาบางคนเขาเบิ่งกะ เบิ่งแล้วกับมันบ่น่าเบิ่งอะครับคลิปพ่อไหวอะ <laughs> พ่อไหวก็เฮ็ดพยายามที่อยากเฮ็ดมันน่าเบิ่งอยู่ดอกครับน่าดูอยากทำให้มันน่าดูอยู่หรอกครับแต่ว่า ก็ เอาที่เราทำได้นะครับนะเพราะว่าพ่อไหวเป็นมือสมัครเล่นยังไม่เก่งครับเป็น YouTube มือสมัครเล่นนะฮะ ก็ เข้าไปก็ เข้าแล้วครับเด้อคลิปแรกที่พ่อไหวไปนะครับเนาะ ไปปูข้ามยาซับที่ผู้พ่อไหวไปจุดธูปได้3 793ครับ793ปูข้ามยาซับพ่อไหวลงใหายอยู่ด้วยครับเด้อ ซึ่งมันก็เข้า2ตัว2ตัวล่างเนาะครับเนาะ73ครับ เอาไว้ว่ามันเลขมันจิตเก่ามีอยู่บ่พอไว้ก็เล่นเน้นลงไปว่าให้มัน73เป็น2ตัวเอาอย่าเล่น3ตัว นะครับเนาะ คลิปต่อไปพอไว้ไปอยู่ บ้านแม่หอมหวนครับบ้านแม่หอมหวนหันกะ ไปได้กะเพิ่นกะให้มากกะบ่เข้าเนาะครับเนาะ บ่เข้า คลิปบ้านหวนก็บ่เข้าของ ของเสี่ยจวนเขาเด้อครับเด้อของเสี่ยจวน เสี่ยจวนมือสุดท้ายที่พ่อไหวโทรไปถามครับพ่อไหวโทรไปถามพ่อไหวบอกว่าพ่อไหวได้มาแต่พุ่นเลขมาปู วัดกุดแฮเนาะครับเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นมักแต่เลขเพิ่น568ก็เลข568นี่ก็บ่เข้าเนาะครับเนาะเพิ่นก็มาเข้า2ตัวเพราะว่าเพิ่นบอกพ่อไหวไว้ว่า เอา37กับ31ไว้เด้อพ่อไหวเด้อว่าซั่นว่าพ่อไหว ก็มักอยู่ครับ337ก็ได้แต่ว่าบ่ได้ซื้อนำเพิ่นครับบ่ได้ซื้อ มันก็เพิ่นก็สิเล่นแต่37นั่นล่ะ73เพิ่นสิกลับบ่บุนี่เพิ่นก็สิกลับไว้ดอกเนาะเพิ่นความฝันของเพิ่นนะครับเนาะ หลังจากหันพ่อไหวกลับไปหาปู ลำพะเนียงครับ ปูลำพะเนียงกะบ่เข้านะครับเนาะปูลำพะเนียง ให้มากับบ่เข้าจะบ่เป็นหยังครับเพราะว่าเขาบ่เข้าเขาก็ต้องไปหาเพิ่นคือเก่านะครับเนาะติดต่อไปเรื่อยมันก็มีเข้ามั่งบ่เข้าบ้างล่ะธรรมดา ที่เขาเน้นๆนะครับเด้อ วัดป่าสามกษัตริย์ครับเด้อวัดป่าสามกษัตริย์นะพอไว้ไปได้ เลขจุดธูปอยู่ปัวบ่ไหลปูบ่ไหลได้38ครับ38แล้วก็เลขรองเท้าขององค์หญิงสองนางครับ38พอไว้38พอไว้ลง2งวดติดกันนะครับเด้อ แล้วก็ไปพอไว้ก็ไปเห็นเลข ปฏิทินนะครับปฏิทิน85 85 8525หรือ85045พอไว้ก็ลงไว้อยู่ครับ เลขปฏิทินนะครับเนาะพอไว้มัก045อยู่ ซึ่งมันไปเข้าอันเป็นเลขกับเลขหลวงปู่ วัดกุดแฮครับ แล้วก็ มาเห็นครับพอไว้มาเห็นเลขครับพอง่ายมาเห็นมาได้เลขครับได้เลขพอไว้ได้โดยบังเอิญครับ385พอไว้ได้โดยบังเอิญครับอันนี้ว่าเฮาเห็นแต่ตาเฮาเองเนาะขั้นที่เว้าไปเพิ่นก็สิบ่เชื่อนะครับก็บ่ว่าตาเฮาว่าเฮาเห็นได้ตาเฮาได้โดยบังเอิญครับ385พ่อไว้ก็ลงให้นะครับ385ซึ่งพ่อไว้ก็บอกว่าให้ตัดเล่น2ตัวนะครับ ตัดเล่น2ตัวเอาถ้าใครชอบ3ตัวก็3ตัวก็เอาก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่มันก็เขาโตดนะครับเนาะมันบ่ตรงมาได้แต่เขาโตดแต่ว่าเขา3ตัวบนนะครับ385นะครับ3ตัวบนนะครับ เข้า แบบ เนื้อเลยนะครับคลิป อยู่ที่ ปู่บัวไหลนะครับองค์หญิงสองนางครับอันนี้เข้าหมดนะครับบนเข้าบนหมดเลยนะครับ แล้วก็ปู่คำย่าซับเข้าล่างครับเข้าล่างนะ เข้าล่าง ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ถือว่าเราก็ใช้ได้ครับถ้าใครชอบติดตามพ่อไหวกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวไว้นะครับพ่อไหวจะไปคนเดียวอย่างนี้นะครับ เน้นๆเอาเนื้อไปนะครับเนาะไปหาเอา ตาม พระพุทธรูปต่างๆวัดป่าหนองแก้วนะครับวัดป่าหนองแก้วเข้า บนล่างเหมือนกันนะครับพ่อไหวบอกแล้วนะครับว่าวัดป่าหนองแก้วนี่ส่วนมากจะได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่งวดนี้เข้าบนทั้ง3ตัวนะครับ358นะครับวัดป่าหนองแก้วนะครับพ่อไหวบอกว่าให้ติดตามพ่อไหวเอาไว้ อย่าลืมที่วัดป่าหนองแก้วพ่อไหวไปทีไรก็ไม่เคยขาด ได้ประจำครับพ่อไหวไปลงให้058แล้วก็358นะครับ385 358นะครับวัดป่าหนองแก้ว3ตัวตรงๆเหมือนกับหลวงปู่บัวไหลนะครับวัดป่าสามกษัตริย์พ่อไหวได้มา385ซึ่งมันก็ตัวเดียวกันนะฮะพ่อไหวก็เลยชอบเลข385มากครับ358มากครับ อันนี้ที่ วัดป่านะครับวัดป่าหนองแก้วกับ หลวงปู่บัวไหลแล้วก็ ที่ ปู่คำยาทรัพย์นะครับ2 3วัด3ที่นะครับเข้าทั้งหมดเลย นะครับพ่อไหวถามไทยดูนะครับมีโชคมีลาภก็ สบายใจนะครับเนาะก็คงจะได้ปลดหนี้ปลดสินกันไปนะครับถ้าใครติดตามพ่อไหวนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวด้วยนะครับครับเด้อคันมักกับกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับผมมักกับพานนะครับเป็นอย่างครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ